สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะเราก็มาถึงสวนพระอาจารย์แล้วนะคะนี่ โอ้อีพ่อลงทางไหนเนี่ย
โดดลงหันเลย
โดนลงเลย ยายอุดโอ้อันนี้ถั่วเนาะ โอ้ถั่วก็ยังสวยอยู่นะเนี่ย เก็บหลายรุ่นแล้ว
ขึ้นไปส่งมันกินให้กินแล้ว
นี่ก็มาถวายน้ำของอิสระนะคะ ได้ยินเสียงเครื่อง สูบน้ำ โอ้พระอาจารย์ปลูกถั่วอีกเนาะ อันนี้ถั่วเนาะ โอ้ถั่วพุ่ม โอ้ เพื่อนขยันมากเลยอาจารย์ FC มีฟักมีหลายอย่าง อันนี้ถั่วเก็บหลายรุ่นแล้ว ค่ะ โอ้แบ่งได้หลายสายเนาะรดน้ำก็ โอ้ใบยาใหญ่มาก โอ้ต่อได้หลายสายเนาะ น้ำ พริกหยวกอีกโอ้พริกหยวกก็ขึ้นแล้ว คะน้าก็เยอะแยะ คนก็มาเก็บ นี่นะคะ ชาวบ้านเขาก็มาเก็บนี่แหละเอาไปทำผัดทำอะไร อันนี้คะน้าโอ้ยอดสวยๆมันแดดเนาะช่วงนี้เราก็จะดูตอนเย็นๆมันถึงจะงาม คะน้านี่ว่ายังไงนะหลวงพี่ ไม่
ที่มันนักนาน
โอ้ไม่ได้เอาแล้วบ่นี่นะ ยังผัดได้ใช่ไหมนี่
ไหนเอาเลยไม่จะเป็นไรน่ะ
เออจะเอาอยู่ เอาไปผัด
แล้วก็คนต้องหดเราวานแล้วก็ว่าผัดไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็เลือกตัดเอาคะน้าพระอาจารย์บอกว่าเอาผักไปกินด้วย หาเอาแต่อันสวยๆนะคะเพราะว่าเพื่อนจะถอนทิ้งแล้วค่ะ คะน้ารุ่นนี้นะคะก็จะไม่รดน้ำละ เลือกเอาพ่อหาเลือกเอาแต่ยอดสวยๆมัน
จับ
เนาะรสจักสวยกินลำมันก็ได้ ยอดมันไม่เป็นแมงก็ว่าสวยแล้วนี่พ่อนี่มาเอานี่เบิ่ง หักได้มานี่ โอ้โหกรอบมากนี่ เราก็ไปเลือกเอาเนาะ FC เสียดายเพื่อนก็เอาไปให้ปลานะคะ เอาไปให้ปลาเดี๋ยวเราเอาไปผัดกินหรือว่าลวกกินก็ได้นะคะ ก็ยังอร่อยอยู่ แล้วก็มีหลายผักด้วยนะ เพื่อนก็จะมารดนะคะน้ำตรงนี้ทุกวัน ให้พ่อ จะเตรียมถุงแล้วเนาะวันนี้นะ
บ่เอาเต็มเลย
<laughs> เพื่อนจะถอนอยู่ได เพื่อนจะถอนไปให้ปลานี่โอ้ ฮักแล้วพี่น้องเอ้ยแป๊บนึง เลือกเอาแต่ยอดมันสวยๆที่ไม่เป็นแมงนี่ใช่ๆตรงหน้าพ่อนี่ ยอดนี้ด้วยยอดนั้นด้วยนั่นแหละหาเลือกเอา ถ้าอันไหนมันยอดกูดจังก็ไม่เอาละ ตับ หักเอาเลย
มาแตกแขนงเลย
มันแตกแขนงเลยสวย นี่มีดอกด้วยรุ่นแบบมีดอกด้วย โอ้ยไปดูไอ้พริกหยวกก่อนนะพ่อให้พ่อเลือกดู แล้วพ่อจะไปดูพริกหยวก ไปดูพริกหยวกโอ้โหพริกใส่ตำมะละกอก็มี อยู่ โอ้ยหอม ป้าตัดแบบนี้เลยเนาะตัดผักบุ้ง ลวดทั้งแปลงนะคะ กินไม่ทันป้า โคตรงามเพิ่นใส่ปุ๋ย นะคะ ขี้ไก่ ขี้แกบ ขี้ไก่แกบ โอ้ยงามหลาย โอ้โหมาทางนี้ อันนี้เขาเรียกว่า พริกหยวกนะคะพริกหยวก พริกหยวกก็เอาไปทำน้ำพริก อันนี้เก็บไปบ้างหรือยังหลวงพี่ โอ้เก็บหลายชุดแล้ว โอ้ทำพริกทำพริก เดี๋ยวเราก็จะเก็บบ้างนะคะ FC เอาไปทำพริกเย็นนี้ เอาแบบไหนดีเนาะป้ามีแต่ลูกสวยๆ พริกหยวก ดกมากค่ะแล้วก็เยอะด้วย นี่แหละถ้าเป็นการเป็นงานนะคะพระอาจารย์เพิ่นก็เอาไป ร่วมนะคะร่วมบุญหลายๆวัดเหมือนกัน เพิ่นก็จะไม่ค่อยได้ขายนะคะก็จะให้พี่น้องชาวกกอกมาเก็บไปกิน แล้วก็เอาไปร่วมบุญนะคะตาม วัดต่างๆ โอ้ยโผดงามค่ะพี่น้องแต่ละต้น อุดกมากนะคะนู่นป๊าดเยอะเยอะแยะเลย เยอะแยะเยอะแยะอ้าวใบยาก็มีดอกด้วยเนาะ เพิ่งเห็นนะนี่ใบยามีดอก นี่ ดอกสวยซะด้วยป้าสีชมพู เขาก็จะเก็บไว้ไปทำพันธุ์ก็จะเอาไปหว่านขึ้นไอ้ยอดไอ้ต้นเล็กๆก็จะเอามาขยายต่อนะคะนี่ มีหอมมีมันแก้วด้วยนั่นน่ะ มันแก้วอีกกี่เดือนจะเก็บได้เนาะ อันนี้จะเป็นผักขมนะคะนี่ ผักขม โอ้อันนี้ผักขมขาวบ่ผักขมพร้าว ได้กินตลอดขอให้ขยันเนาะ
มาคำ
โอ
มาคำ
้ยอีหยังได้งามกระดอก
เฮ้ยเอ็ดนะดูค่อยนะ
เดี๋ยวหาผักหวานรอเสือก่อนเด้อ
เอาไว้อันนั้นไป เอ็ดกองเลย
กองแล้วนี่เด้
เอาจับอีกมือตัวละแล้วกันยังระเบาดอก
โอ้ย
เอ็ดโลด เอ็ดกองสองกองนี่นะ
ไอ้กองสองกอง
ตัวเอ็ดโลดอันนี้เอาออกยังไงพัน
โอ้ กองสองกองไอ้กองเอาเหมือนโบราณไม่มีตาชั่ง
ไม่มีตาช่างค่ะ
ฮียิบไปพุ่นก็ฮียิบ
พอละ
พอแล้วค่อยก็เอากองนี้ล่ะ เจ้าก็จะแกงบ่ยายหรือจะเอากลับบ้าน
ก็จะแกงสู่สร้างกินสร้างบอกว่า
มื้ออื่นเนาะ
ว่าแกงผักหวานน่ะอยู่นู่นน่ะมันไม่อร่อย อันนี้เขาเก็บอยู่โคกไม่ได้ใช่ว่าปลูก
อันนี้ผักหวานอันนี้เราอยู่ภูพนภูเขา
พันสีเขา
เพื่อนก็พูดอ้างอยู่เพื่อนบอกว่าเพื่อนไปเจอผักหวาน โอ้หมานแล้วอ่ะ
ได้แล้วเนาะ
หาไปแกงเดี๋ยวเสือมา ค่ำนี้คืนนี้ผมจะได้แกงแต่เอาไปรอไว้เฉยๆเพื่อนมาไม่ถึงก็แกงกินพรุ่งนี้เช้า
มันจะหมดอยู่บ่เด้ถุงนี้
โอ้เดี๋ยวไปหาให้
ไปมันจะอยาก
หาถุงอยู่สายยายบัดนี้
ถุงก็ไม่มีเนาะถุงอะไร
เอาถุงอะไรก็ได้ปิ้นออกปิ้นออก
โอ้ เครื่องไม้เครื่องมือเขา
อุปกรณ์คาประเทศแล้วเนาะบัดนี้ อ่อนๆนะคะ FC บ้านเราวันเสาร์มื้ออื่นนี่บอกวันเสาร์นะ
ค่ะ ฮะ
วันเสาร์นะพรุ่งนี้แล้วเนาะ พ่อก็ว่าจะไปหาอยู่ได้มื้ออื่นนะ
มันพุกเฉยๆ
เพิ่นได้ต้นที่แบบเขาไม่เจอเนาะ
โอ้ยสวยเด้อ
สวยมาก
ผักนี้ก็สวยเนาะ
เอาเลยแบบนั้นน่ะผักนะ
มันอ้วนๆ
ไม่ได้ต้องกลัวว่ามันจะเหี่ยวหรอกมันสด งบเขาโลดเดี๋ยวคอยสิไปเลือกเอาอยู่เฮือน เขาเรียกว่าเด็ดผักหวานรอเสือเนาะ ไม่รู้เสือจะมาถึงเวลาเท่าไหร่นะคะนี่
มาหรือบ่
ซื้ออุดหนุนจาก บ่าวเหี่ยวนะคะ ลูกแม่คำใสนี่สวยๆเลยนะนี่ ไม่รู้มาไม่มาก็เตรียมไว้ก่อนนะคะผักหวาน มีทั้งดอกแล้วก็ผักนะคะนี่เราไม่ได้ไปเก็บวันนี้ถ้าไปเก็บ ยังบอกว่าจะมาแต่ สุรินทร์บ่พ่อ4 โมง 5 โมงบ่ถึงเรากี่ชั่วโมงเหรออีพวก
2-3 ชั่วโมง
5 ทุ่มบ่ โอ้ แต่มาก่อนเนาะพ่อ
มีพันมีคนอยู่ใด
มาบ้านอีโพฟื้นนะคะเดี๋ยวรอเพราะว่าอีเบะคำสายยืมมอไซค์ไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนบอกว่าไม่มีมอไซค์มา ไปแป๊บเดียวก็กลับแล้วเพื่อนว่าพรุ่งนี้เพื่อนจะได้กลับจำปาดงแล้วก็เลย ขอยืมรถไปเล่นกับเพื่อนหน่อยใกล้ๆนี่แล้วก็กลับแหละเพื่อนว่าก็เลยนี่แหละเด็ดผักหวานรอนะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ